อันนี้แกงนอแกงเฮ็ด
แกงเฮ็ด มายังเอ่ยน้อย <laughs> แจกอาหาร
ไปแจกอาหารไปแจกของกิน
แจกของกินเนาะนี่ เอาเป็นหม้อมาเลย ลุย
ลุยจ้า วันนี้มาแจกอาหารให้ชาวบ้าน แจกอาหารกันแบบนี้เลยจ้า นี่ ข้ามกำแพงข้ามแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าจะเข้าทางประตูมันก็ต้องได้อ้อมเนาะ เราก็ตะโกนเรียกแล้วก็แจกแบบนี้เลย ส่งข้ามกำแพงเลยสิจ๊ะ ง่ายดี ให้พี่สาวเป็นคนส่งนะคะ เพราะว่าเราความสูงไม่ถึง
ไปทางไหน
เราอาจจะเอื้อมกำแพงไม่ถึง ก็เลยส่งให้พี่สาวเป็นคนส่งให้นี่
ฮะ มีหลายมีหลายมาเอาเลย
มาเอามาเอา หนึ่งดอกเดี๋ยวเจ้า เพิ่นน่ะมีย้ำกับนี่ตนะจะถ้าสนใจย้ำเฮ็ดย้ำหมูยอมาตักเอาถ้วยมาตักมันเป็นหม้อเนี่ยกับแกงเฮ็ด
เอาภาษาเนาะ
เอานี่อันเดียวพอเจ้าขอบคุณหลายๆของใหญ่น้อยนะ
เอาของไง
เจ้า เจ้า
ขับไปต่อเลยจ้า ไปต่อบ้านใหม่เลย ไปหาก่อนว่ามีคนอยู่ไหมแถวนี้ เพราะว่าเงียบๆ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ช่วงเขากำลังจะพักผ่อนด้วยเนาะ เขาจะหลับจะอะไรกัน แต่เราก็มาตะโกนเรียกเอาเหมือนมาขายของค่ะแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวเราเจอละกลุ่มเป้าหมายของเรานี่ตรงนี้เลย
อ๋อแม่เลี้ยงมาไม่ไร
สบายดี
เอาถ้วยมาตักเอา
เอาอะไรมาแจก
มา
แกง
โอ้
เอาอะไร
เห็ด
เอา
เอา
กับแกง
ค่ะ
อะไรได้
โห
เ
เลย
เอาตักเอา
อาไปเอาถ้วยก่อนนะ
เอาถ้วยมาตักเอาจ้าแกงโหยอดก็กินกับไม่ยิบเอา
มาขอถุงยางก็ได้ เอา
กำกินแจกฟรีเลยใครจะเอามาเอาเลยกำกินแจกฟรี
เอาอะ
อันเป็นหยุกเป็นหยุกนั้นอะไร
อันนี้แกงโหจ้า
โอ้แกงฮุกก็เอา
ตักเองเลยเด้อ
ตักเองเลยนะจ๊ะ มาเอ้ยของ
อันนั้นแกงหยัง
แกงเฮ็ด
อันนี้แกงเฮ็ด
จันทวงศ์ลูกบ้านไหลนามา
กะโอ้ เฮ็ดแบบพุ่มมากะ
เจ้า มีแกงโฮมีแกงเฮ็ดเอาคนละ
โอ้
เอายำนี่มากินกัน
ถุงละถุง เอาย้ำนี่เนี่ยนี่แน่นี่แน่ใส่ถ้วยนี่กินด้วยกัน
ตั้งยำนี่มา
ฮะแกงเฮ็ดกะตักเอาไปกะ
น้อยล่ำจ้ะ
แบ่งก่อนกิน
นั่นก็ใหญ่แก่ กินอันขนมเส้นยังบ่นี่เดี๋ยวยังจะกิน
เอาละกันมาหน่อยแกงเหี้ยว
เอากะ
เอาถุงใหญ่นี่ตัวคนไร
มา
แกงโฮะแกงเฮ็ด มีเฮ็ดกับยำอันนี้ตักเอาคนเดียว
อะไรก็ค่อยเฮาตะกี้เห็นมัน
นี่ เอา พอแล้วกับพี่เอาตักกันให้เขา
กินด้วยกัน
พี่เอาอย่าง
แกงโฮะ แกงเห็ด ยำ
กินคู่กันตักไปเลย
เออ มาตักเอาหน่อย จะไปทางไหนกันนะคนนี้อัน
ไปเนี่ยหานะ
แกงเห็ดค่ะจะลำ
ใช่แล้ว ลำ จิ้มเหรอกะ
ถ้วยไม่ใบเลยเนาะ
ไปเนี่ยของกินเลี้ยงนี่กันน่ะ
กำกินเลี้ยงอาหารเพลวันนี้ก็เหลือเยอะแยะ
ตักไปให้หมด
ก็เลยบ่ฮู้จะเอาไปที่ไหน เดี๋ยวเขาจะหับไปแจกเขาเองนี่นะ
กินแกงเห็ดนี่นะ ตักแกงเห็ดนี่นะ เอ๊ะ ดับรถกันเถอะ
มาดับเลย
เดี๋ยวก่อน ตักบ่ได้เตี้ย
น้ำมันไหลอยู่
เลอะน้ำมันเต็มถัง น้ำมันน่ะเต็ม
แปลงนี่ใหม่เนาะ รถใหม่เนาะ
รถใหม่ พ่วงเก่า ทาสี
อันนี้ปากของปุ้นกะ
ปากเพ่
เอาไปกำนี่ ไปทางใด
ไปเนี่ย บนเนี่ย
เอา
ยังรอดไปอยู่กะ
บ่
เอา ลงลุมความ
โอเค
ลุยไปต่อจ้า ไปต่อบ้านที่สามกันเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปให้พี่เพชรนะคะ ไปต่อบ้านพี่เพชรเลยค่ะ
พา Vansone ไปกินค็อกเทล
ถึงบ้านพี่เพชรแล้วค่ะ นี่ใกล้ถึงแล้ว ก็คือจะเรียก ตะโกนเรียกแบบดังๆ เลย ให้พี่เพชรออกมา น่าจะเป็นบ้านสุดท้ายแล้ว เพราะว่าน่าจะไม่มีใครอยู่แล้ว เราก็จะฝากพี่เพชรส่งให้เขาเลย ฝากพี่เพชรไว้
จะเอาอะไร จะซื้ออะไรบ้าง
ปาโธ่
สามถุง 100 <laughs> สามถุง 100
ก็ตัวยังเบาไว้พ่อง
ก็เอา
นี่ก็เนินมาทำเลย น้องเอาของกินวัดมาให้นี่
มีไผแหมนี่ ซอยนี่คนไปไหนหมด
ว่าเนาะ บ้านแม่เห็นนี่
เดี๋ยวจะเอานั่นมาใส่เหีย เอาถ้วยมาใส่ แล้วก็
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
เดี๋ยวก็เอาฮื้อเขานี่เนอะ นี่ไหนแกงโฮะกับอันนี้ ฮื้อจอยกับยาเพ็ญนี่ เอาถ้วยมาใส่สอง เอาถ้วยมาสองอัน
เรามีคนอยู่จักคนเนาะ
นี่ สองคนผัวเมีย
เออ มีลูกอะ
ลูกผู้หนึ่งไปนอก ลูกผู้หนึ่งอยู่เชียงไฮ้ เฮ็ดเวียกอยู่เชียงไฮ้ บ่อนเฮือนอยู่บ่อนนั้น เขาเต้นรำวงมื้อนั้นก็แม่นที่ดินเขา
ดินแล้วนี่
ไปแปลงพุ่นเป็นจังได๋ ลูกไปลูกน้องมา
ว่าไหนหน้าไปนั่น ว่าหน้าไปอัน ลกหญ้าหั่น
นี่เหรอ อันนี้
นี่ก็ยังเท่าไหร่ อันที่เอานี่บอกกันได้เป็นถ้วยอันเนี้ย บอกได้สองอันถ้วย
ไปเอามาให้อัน
ว่า เออ ไปที่ป้อมเนี่ย มดๆ ไหนก็ปักหั้น ที่สวนยางพวกไหนไปหัวเอาต้นกล้วยต้นดอกปลูกอันนั้น
ซั่นก็คันเฮาบ่ไปสวน เฮาก็ตักดินใส่ ไปแป๊บนึงก็ได้ หม้อกะไก่กะ เอาเลยถอกใส่เลย พอแล้วเอาน้ำมันใส่
เออน้ำตัวนั้นตกลงเนี่ยหิบน้ำมัน
โอเคจ้าหมดแล้วค่ะ ขายดิบขายดี
ไปกับพวกกีเหียเขาบอกเหียนะกะ
โอ้เก็บหมดเลย ท่านว่าจะป้าวิ่งไปเวียง
กะก็ไปเวียงมาก่อนก็ได้ลูกเขาก็ย่างกินอาสาก่อนกะ
เนาะ
เออ เฮ้ยมาแลกกันตุ๊กแกกันเลย อุ้ยก็ได้ลูก อุ้ยก็ได้
กลับแล้วหมดแล้วจ้าเออน้อย
หมดแล้ว
ขายดิบขายดี
หม้อเป่าแล้ว
เออเอาแล้ว เนี่ย น้ำเทท่า